ใจของแต่ละท่านด้วยนะ อันนี้โค้ชแพมอยากให้ VIP ที่เข้ามาทุกท่านนะคะ 1เรียน เนี่ยเรียนแล้วรู้ แล้วก็ฝึก นะคะ ฝึกฝน แล้วก็ลงมือทำ ในการลงมือทำเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเน้นหลอตใหญ่ยังไง เพราะว่าเรายังไม่ใช่เทรดเดอร์อาชีพ เรากำลังเรียนฝึกฝนอยู่ เราค่อยๆ วางหลอตไป 0.01 0.02 0.03 ให้เราเข้าใจ step ของการเทรดนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้ฝึกฝนพวกนี้ให้เป็นความเชี่ยวชาญ นะคะ เชี่ยวชาญ คือบางคนกะมาแล้วรวยเลย อันนี้คือโค้ชแพมอยากให้คุณยั่งยืนโดยตัวคุณเองนะคะทำให้คุณทำได้ด้วยตัวเอง ตรงนี้มันจะดีกว่านะคะโค้ชแพมก็เลยไม่มีการส่งหลอตหรือว่าโชว์หลอตออกไป เพราะว่าโค้ชแพมเข้าใจบางคนคือแบบเห็นครูออกเท่านี้ไม่ได้ดูพอร์ตตัวเองเลย แล้วก็เล่นตามครู แต่ครูก็นะคะมีพอร์ตของครูบริหารได้แก้ฟ้าได้กลับมาฟ้าได้ แต่บางท่านคือพอร์ตเกลี้ยงไปแล้วนะคะทำให้เขาเรียกว่าอะไรตัดสินใจ overtrade โดยการเห็นตัวอย่างโดยไม่รู้ว่าพอร์ตนะคะตัวเองกับพอร์ตครูไม่เท่ากัน ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนฝึกในพอร์ตตามหลักการบริหารทุนหนังสือบริหารทุนจึงสำคัญนะคะ หนังสือบริหารทุน บริหารทุนให้เป็นเศรษฐีนะคะให้เป็นเศรษฐี นะคะราคา 1,490 บาทตรงเนี้ยนะคะใครที่เอาไปแล้วเอาไปใช้หลักสูตรนั้น เพราะโค้ชแพมก็ใช้สูตรนั้นในการเทรดดังนั้นนะคะไม่ต้องไปพอดูพอร์ตคนนู้นพอร์ตคนนี้แหละเอาทุนตัวเองเอาพอร์ตตัวเอง แล้วเห็นตัวเองเติบโตขึ้น นะเติบโตขึ้น เข้าใจ ตัดสินใจได้ดีขึ้น ตรงนี้แหละค่ะมันจะเป็น step ของผลลัพธ์นะคะแล้วคุณจะได้เป็นผลลัพธ์ค่ะ นะคะ ผลลัพธ์ในอาชีพ แล้วมันจะหมายถึงความยั่งยืน ยั่งยืนตรงนี้ถ้าคุณฝึกได้ตามนี้นะคะคุณจะประสบความสำเร็จมากแล้วคุณจะประสบความสำเร็จด้วยการเติบโตของตัวเองที่ครูถ่ายทอดให้แล้วมันจะอยู่ที่คุณเลยดังนั้นสิ่งนี้คุณคือเป็นคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะมีคุณสมบัตินี้ดังนั้นเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากนะคะแบบเรียนมานานฝึกมานานก็ยังไม่ใช่ก็คงกลับไปที่ step เดิมเหมือนทางลัดอะกะนะคะแบบเราไม่เข้าใจด้วยตัวเองแล้วเราจะกล้าวางไม้วางหลอดได้ไหมไม่กล้านะต่อให้แบบว่าแล้วเราจะถือได้ไหมเราก็ไม่กล้าถือเพราะว่าเราก็ไม่เข้าใจดังนั้นเรื่องการเทรดนะคะก็ค่อยๆฝึกไปดังนั้นอย่างที่โค้ชแพมบอกว่าเห็นตัวเองเติบโตขึ้นเนี่ยมันดีแล้ว นะคะแล้วค่อยๆฝึกตัวเองอย่าไปเปรียบเทียบก้าวที่100ของคนอื่นก้าวที่100ก้าวที่1,000ของคนอื่นแล้วตัวเองเพิ่งก้าวที่1ไม่เอาเราค่อยๆก้าวเราค่อยๆไปในแบบของเราค่อยๆโตแบบของเราแล้วมันจะเป็นอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจนะในบันไดแต่ละขั้นที่คุณกำลังเดินไป แล้วคุณก็จะถึงเป้าหมายและกระทงแล้วก็เส้นชัยไม่ว่าจะเป็น1 ล้าน 10 ล้าน20 ล้าน50 ล้าน100 ล้าน 1,000 ล้าน หมื่นล้าน หรือว่าแสนล้านต่อไปในอนาคตนะคะ ดังนั้นก็คือค่อยๆไปธงของเรามีเป้าหมายกันทุกคนแต่ค่อยๆเห็นตัวเองเติบโตในอาชีพและอยู่ให้มันยั่งยืนและที่สำคัญเมื่อเรามีเป้าหมายแล้วอย่าเอาไปผูกกับเป้าอย่าเอาความสุขไปผูกกับเป้า ความสุข ระหว่างทาง สำคัญการใช้ชีวิต ชีวิตสำคัญ คือให้มันรู้สึกว่าเราหาเงินได้ใช้ชีวิตได้และมีความสุขได้บางคนไม่มี100 ล้านไม่มีความสุขไม่ได้ถ้าวันหนึ่งคุณมีพันล้านคุณก็ไม่มีความสุขเพราะว่าคุณเป็นทุกข์ตั้งแต่เอาความสุขไปผูกที่เป้าหมายดังนั้นความสุขกับการใช้ชีวิตไม่ว่าคุณวันนี้คุณจะได้เท่าไหร่1เหรียญ1 ดอล10 ดอล20 ดอล30 ดอล100 ดอล1,000 ดอลหมื่นดอลแสนดอลขอให้คุณเก็บตรงนี้ไปนะคะแล้วคุณจะเป็นคนที่มีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตไอ้ตรงนี้ตั้งธงไว้ไม่เป็นไรดีดีมาก นะคะแต่ว่ามันไปถึงเมื่อไหร่ถึงเมื่อนั้นและที่สำคัญคือนี่แหละค่ะความสุขเป้าหมายของแต่ละคน นะคะก็ให้ทุกคนเดินทางไปเรื่อยๆในเรื่องของอาชีพของการเป็นเทรดเดอร์และเห็นตัวเองเก่งขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นถึงแม้วันที่มันจะมีวันที่แพ้ไหมมีให้เรียนรู้มันนะ ถ้าแพ้ให้เรียนรู้มัน นะคะ ถ้าแพ้ ให้เรียนรู้ พัฒนา นำมาทำกำไรข้างหน้า ครั้งหน้า แล้วมันจะเป็นของคุณทั้งหมดที่คุณผ่านมาบททดสอบที่ผ่านมามันจะทำให้คุณเก่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น ในตลาดนี้ เป็นกำลังใจทุกคนนะคะก็นะมันจะเป็น step แบบนี้ขอให้ทุกคนนะคะเรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะในอาชีพแล้วก็ยั่งยืนในอาชีพนะคะแล้วก็นะคะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องระบบการเทรดเรามีระบบการเทรดแล้วก็รอตรงแผนก็รอไม่ตรงก็ไม่เทรดมีวินัยความมีวินัยเนี่ย